ก็ต้องบอกเลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยขึ้นเหนือลงใต้บ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นไปเล่นเลน EXP เข้ามาป่านะครับลองไปเล่นกลางมาบ้างแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็มาตายอยู่ที่เลนทอง ซึ่งก็คือเลน carry นั่นแหละครับเป็นเลนที่ผมมองว่าน่าจะพาผมเนี่ยหนีจาก rank Epic ได้ครับคือ rank Epic เนี่ยมันมีแต่ลิงกังนะครับผมอยากจะหนีออกจากตรงนี้แล้ว มันโคตรจะน่าเบื่อเลยที่ต้องมาเล่นกับผู้เล่นที่ไม่ได้อยากชนะแต่แรกนะครับแล้วผมเนี่ยก็มี challenge ในการที่อยากจะ challenge ตัวเอง กับการดัน rank ของเกม Mobile Legends ครับผมเนี่ยก็อยากจะลองขึ้นไป rank สูงๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง มันจะสนุกหรือเปล่า มันจะเดือดแค่ไหนครับขนาด rank Epic เนี่ยมันยังเดือดขนาดนี้ แต่เอาจริงๆนะถ้ากดโซโล่เนี่ยผมมองว่ายังไงเนี่ยก็ยากนะครับคือถามว่าเพื่อนเนี่ยมีไหมมีครับแต่ว่ามันยังเรียนกันอยู่นะครับมันก็ยังไม่ว่างนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยเพื่อนผมแม่งเล่นแต่ Free Fire นะครับผมคงจะดึงมันมาเล่น Mobile Legends เนี่ยไม่ได้ ผมก็เลยต้องเฮียพึ่งตัวเองก็ได้ว่าอะไรเงี้ยอ่ะวันนี้เรามาเล่นเลนทองนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นน้อง หวานว่านหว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 านอะไรสักอย่างนะครับผมจะเรียกว่าน้องหวานก็แล้วกันครับเรียกว่าน้องน้ำหวานนะก็คือมันจะได้ง่ายกับการเรียกนะครับคือหวาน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 อะไรเนี่ยผมออกเสียงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะโอเค ซึ่งมันก็เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นตัว main ของผมในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นตัว main ของผมอยู่นะครับเพราะว่า carry ตัวอื่นเนี่ยผมแทบไม่ได้จับเลยนะครับผมมองว่าน้องน้ำหวานเนี่ยน่าจะเก่งพอที่จะเล่นได้ในตำแหน่ง carry ดีสุดแล้วขอแค่เกิดก็พอ ขอแค่มีคนคอยเลี้ยงคอยประคบประหงมเราเนี่ยผมว่าตัวมันเกิดไม่ยากเลยนะ แต่ว่าดูจาก matchup แล้วเนี่ยคือมันมีทั้ง Obsidia ที่เป็นตัวเคาน์เตอร์เรานะครับแล้วก็ยังมีตัว support ที่มันสิงหัวเราได้ คือถ้าโดนสิงเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ตายนะ แต่ว่าก็โอเค ลองสู้ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะสู้ไม่ได้เลยนะ โอเคครับ ไปเริ่มเกมกันเลย เริ่มเกมมานะครับ ก็กระโดดเข้าเลนนะ คือถามว่าเดินได้ไหม เดินได้ครับ แต่ว่ากลัวโลกไม่จำนะ หรือว่าเอาจริงแล้วเนี่ยมันก็ช้านั่นแหละ คือตัวมันไม่ได้ออกรองเท้าเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องใช้ความสามารถของตัวละครในการกระโดดเนี่ยช่วยในการเคลื่อนที่ แม้แต่การเดินเข้าเลนก็ตาม ซึ่งมันเร็วกว่าการเดินด้วยนะ คือ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะครับ โอเคครับ เริ่มมาตอนแรกเนี่ยมี fight เกิดขึ้นเลย เหมือน support ทีมตรงข้ามเนี่ยจะแหลมมานะครับ ผมก็เลยรีบทำการกดกระตุ้นแล้วรีบตีทันทีนะครับ ก็คือว่าอยากจะได้ first blood มากๆครับ แล้วก็ได้มาด้วยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ support ทีมตรงข้ามนะครับก็ได้เข้าเลนมา ซึ่งก็มีการ fight กันอีกแล้วครับ ช็อตนี้เนี่ยเหมือนเราจะแพ้นะครับ ผมก็เลยถอยออกมา ซึ่ง support เนี่ยก็สละชีพไปนะครับ แต่ว่าเหมือน carry ทีมตรงข้ามเนี่ยก็จะไม่ยอมอยากจะได้2 kill นะครับ ตามยันป้อมครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ตายเองนะครับ เหมือนจะรอดมาได้แบบเท่ๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเลนกลางก็มาเก็บ kill ผมแบบงงๆนะ คือมันง่ายเกินไปหรือเปล่าครับที่คุณเนี่ยโยนอะไรใส่หน้าผม มาปล่อย spell ใส่หน้าเราแล้วก็เดินจากไปนะครับ คือมึงมาจากไหนวะไอ้เหี้ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าเลนมาใหม่นะครับ แต่ว่าเข้ามาได้แค่แป๊บเดียวเนี่ยก็ตายอีกแล้วครับ คือไม่รู้ว่าโดนอะไรนะ แต่ว่ามันโคตรจะแรงเลย อ่ะเข้าเลนกันมาใหม่นะครับ ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะอยู่กับการฟาร์ม เพราะว่า support เนี่ยไปเดินเกมนะครับ ซึ่งก็อันนี้ผมไม่แนะนำให้ไป 2v1 นะครับก็คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็คือว่า 1-1 เนี่ยก็ยากแล้วจะให้ไป 2v1 เนี่ยมันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยจากที่เห็นมานะครับถ้าเป็นตำแหน่ง carry เนี่ยเขาไม่ค่อยจะทำกันนะครับโอเคครับหลังจากฟาร์มมานานเนี่ยก็เกิด fight เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นการที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาเวทเรายันป่านะครับก็ผมเนี่ยโดนสิงไปนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็รอดมาได้จากการที่ได้รับการ heal จาก support นะครับแล้วผมก็ตัดสินใจเข้าไปสวนนะครับแล้วก็ทำการเก็บ kill มาถึง2 kill ครับ หลังจากเก็บมา2 kill นะครับก็ไปฟาร์มกันต่อนะก็คือว่าชีวิต carry เนี่ยมันก็อยู่กับการฟาร์มนี่แหละครับก็คือเรื่องอื่นไว้ที่หลังครับเรื่องเงินเนี่ยต้องมาก่อนคือถ้าไม่มี fight เกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะพยายามฟาร์มให้มันได้มากที่สุดนะครับหลังจากฟาร์มมานานนะครับก็เกิด fight เกิดขึ้นอีกแล้วครับเต่าเกิดทีไรนะครับมี fight ทุกทีเริ่มจากการเก็บ carry ก่อนนะครับแล้วก็ไหลไปตี support ต่อพยายามเก็บ stack ulti จาก support ครับซึ่งก็เก็บได้นะแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้กดใช้โดยทันทีผมรอจน mage ที่มันซ่อนอยู่เนี่ยออกมาก่อนนะครับค่อยกด ulti ไล่ซึ่งก็เก็บไปอีก1 kill ครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาซ้อนนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเกิดมากๆครับไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไล่ไขป่าจนต้องวิ่งหนีนะครับผมก็พยายามจะตามนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ตามไม่ทันครับแล้วความโลภเนี่ยมันก็เล่นงานผมนะครับก็คือว่าตามมาไกลเกินเข้ามาลึกเกินนะครับทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ยสามารถมาซ้อนทันแล้วทำให้ผมเนี่ยเสียชีวิตไปนะครับก็คือว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเดินหนีก็อาจจะรอดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็พยายามจะไขพยายามจะสร้างปาฏิหาริย์นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นสุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตไปนะครับเลือดนักสู้ในตัวเนี่ยมันร้อนแรงซะเหลือเกินครับเกิดมาใหม่ได้แค่แป๊บเดียวนะครับก็มี fight กันเกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งผมก็หาได้กลัวไม่ครับโดดเข้าไปเก็บ stack แล้วก็ทำการรำทันทีเก็บมาทั้ง carry แล้วก็ mage ครับแต่ว่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มาซ้อนนะแต่ว่าผมเนี่ยก็สามารถเก็บไปได้อีก1 kill ครับเป็น3 kill เก็บเรียบครับบอกเลยหลังจากเก็บ3มานะครับก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน่าจะไม่ตายอีกแล้วก็เลยทำตัวแหลมๆครับเอาหน้าไปวัด skill แต่ว่ามันก็ตอกย้ำให้รู้นะครับว่า carry เนี่ยก็คือ carry ครับต่อให้จะเกิดมากแค่ไหนนะครับถ้าเอาหน้าไปล่อ skill เนี่ยมันก็ไม่รอดอยู่ดี combo เดียวไปหวันโคตรแรงโอเคครับเกิดมาใหม่แล้วก็ไปเดินเช็คหลอดนะก็คือว่าเห็นศัตรูเนี่ยกำลังจะเอาหลอดแล้วหลอดเนี่ยมันก็กำลังจะตายด้วยผมก็เลยตัดสินใจที่จะเอาหน้าเข้าไปวัดนะครับเพื่อชะลอการเอาหลอดของฝั่งตรงข้ามคือต่อให้ตายเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มนะคือถ้าฝั่งตรงข้ามได้หลอดมาเนี่ยมันน่าจะยุ่งนะครับซึ่งหลอดครับเป็นทรัพยากรที่ผมมองว่าไม่สามารถมองข้ามได้หรือว่าปล่อยให้ศัตรูเนี่ยเอาได้ง่ายๆนะครับผมก็เลยมองว่าการเสียสละครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับแถมเราก็ยังเก็บฝั่งตรงข้ามได้2มันก็ถือว่าคุ้มแล้วครับจังหวะนี้ครับก็คือว่าศัตรูเนี่ยอยู่เลนบนหมดนะครับก็คือมันควรจะเปิดหลอดได้นะแต่ว่าป่าทีมเราเนี่ยคือยึกยึกยักยักนะครับไม่เอาอะไรสักทีกว่าจะเปิดได้เนี่ยก็คือศัตรูเนี่ยมากันแล้วครับซึ่งมันควรจะได้หลอดก่อนศัตรูจะมา คือถ้าศัตรูมาแล้วลัดได้เนี่ยมันจะซวยกันหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างช้าของป่าเรานะครับแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีครับที่ผมเนี่ยสามารถลัดหลอดมาได้นะโอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ fight เกิดขึ้นที่เลนกลางศัตรูเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับซึ่งเราก็ไม่แพ้แน่นอนผมก็เลยไม่ได้กด ulti นะครับก็คือว่าเก็บไว้จังหวะนี้เนี่ยขอแค่ kite แล้วก็สร้าง damage ก็พอไม่ได้ kill ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ได้ใจคุณลูกค้าก็พอเฮียอะไรเนี่ยไม่ใช่ขอแค่ทีมเราได้เนี่ยผมก็โอเคแล้วจังหวะนี้ครับมาต่อกันที่ fight เลนล่างคือผมพยายามจะ kite แล้วก็ ulti นะครับแต่ว่าเหมือนทามัสเนี่ยมันถึกเกินแล้วคือจังหวะนี้เนี่ยไม่มีใครซ้อนผมเลยนะครับก็คือไอตัวที่มันแทงได้เนี่ยมันก็พยายามจะหนีอย่างเดียวเลยแต่ว่าก็โอเคนะครับก็ถือว่าผ่านไปก็ถือว่าเราพลาดนะครับโอเคครับเกิดมาใหม่แล้วก็ไป fight กันต่อนะครับก็คือว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยมีแต่การ fight นะครับผมก็พยายามจะอยู่ทุกที่ของการ fight เพื่อสร้าง damage ให้ได้มากที่สุดนะแต่ว่าก็คือเหมือนทีมเราเนี่ยไม่เอาอะไรกันเลยนะครับมีแต่ผมคนเดียวที่เหมือนจะสร้าง damage ได้ทีมเราเนี่ยคือ fight ยังไม่ทันเริ่มถึงครึ่งเลยอ่ะมันตายกันแล้วอ่ะคือทีมเรานะครับมี fighter ถึง2ตัวคือผมไม่รู้ว่ามันคือ fighter หรือเปล่านะแต่ผมมองว่ามันสามารถเปิด fight ให้เพื่อนได้แต่คือส่วนมากเนี่ยมีแต่ผมเปิดนะครับไม่มีใครกล้าเปิดสักทีคือมันใช่หน้าที่ของกูไหมเนี่ยโอเคครับสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างจะตึงเครียดนะครับก็คือว่ายิ่ง late game เนี่ยทีมตรงข้ามเนี่ยมันก็เริ่มจะสู้ยากขึ้นทุกวันนะครับคือทีมเราเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยได้เปรียบมาตั้งนานแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับเหมือนจะเสียเปรียบนะครับเอาจริงแล้วเนี่ยผมก็พยายามจะหนีไปฟาร์มนะแต่ว่าพูดได้ไม่ทันไรครับก็มี fight เกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งผมเนี่ยก็พยายามจะมาให้เร็วที่สุดนะครับ เก็บมา4นะครับจังหวะนี้เนี่ยเรามีโอกาสในการจบเกมแล้วซึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับเหลือแค่ mage ซึ่งผมนะครับตัดสินใจที่จะเอาหลอดนะเนื่องจากว่ามันเป็น mage นะครับมันสามารถเคลียร์ creep ได้ง่ายคือผมเคยโดน combo มันมาแล้วอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าต่อให้ถึกแค่ไหนอ่ะถ้าแบบโดนไปเต็มๆก็อาจจะมีเจ็บอยู่บ้างอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเอาหลอดดีกว่าเว้ยถ้ามึงไปฝืนดันกันเนี่ยแล้วมึงตายกันมาเนี่ยแล้วศัตรูมาได้หลอดเนี่ยก็คือเกมพลิกเลยนะพลิกได้แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังตีนอ่ะผมก็เลย save ดีกว่าเว้ยแล้วป่าเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะก็คือเวลาเอาหลอดเนี่ยช้าเหลือเกินครับคือเขามีความคิดที่อยากจะดันเข้าไปแล้วก็จบเลยผม ก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้ขึ้นมาล่ะถ้ามันเกิดความซวยขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะแบกรับความเสี่ยงนั้นยังไงนะครับโอเคหลังจากได้หลอดแล้วเนี่ยก็ทำการดันบ้านนะก็คือพยายามจะดันให้มันแตก3เลนนะครับแล้วก็รอ creep มาทีเดียวแล้วก็ทำการโถมนะครับตามสูตรทั่วไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับที่จะทำแบบนั้นทีมตรงข้ามเนี่ยก็สามารถเคลียร์ creep ได้เช่นกัน แต่ว่าก็เหมือนจะมี 2 คนที่ห้าวแล้วก็แหลมออกมาเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการรีบไปฆ่าทันทีนะ เพราะว่าถ้าเราเก็บได้เนี่ยโอกาสชนะเยอะมากครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ก็คือเขาเลือดค่อนข้างจะ low แล้ว แล้วผมเนี่ยก็เกิดแล้วด้วย แล้วก็พยายามจะไปเอา carry ต่อนะ แต่ว่าก็สู้ไม่ได้เลยครับ ก็คือตัวมันเคาน์เตอร์เราอะเนาะ แค่ skill ไม่กี่ skill เนี่ยมันฆ่าเราได้แล้วครับ คือผมก็ไม่เข้าใจนะ ตัวอะไรวะเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สำคัญนะครับว่าเราจะตายหรือไม่ตาย มันสำคัญที่เราเนี่ยแพ้หรือชนะมากกว่าครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ชนะนะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปน้องน้ำหวาน carry สุดพลิ้วของน้องเต้เต้ครับ